สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น จะ อาการจะ ร้อนมั่งไม่ร้อนมั่งนะครับ ไฟเข้ามั่งไม่เข้าบ้าง มันจะมาจากสาเหตุอะไรนะครับ ลองมาดูมาชมกันนะครับ แล้วก็มาดูหลักการการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นเบื้องต้นนะครับ ว่าเขามีหลักการทำงานยังไงนะครับเผื่อ ช่างจำเป็นอย่างพ่อบ้านแม่บ้าน อาจจะเรียนรู้ไว้นะครับ อาจจะ ทำเองหรือส่ง ร้านซ่อมก็ได้นะครับ ถ้านิดๆหน่อยๆก็ทำเองก็ได้นะครับ มาดูหลักการการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นเลยนะครับ เพราะว่าหลักการเนี่ย มันจะคล้ายๆกันเกือบ ทุกเครื่องเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับ มาดูกันนะครับ หลักการทำงานของเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ไล่แต่ตั้งแต่ไฟเข้าเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นลายนะครับ มี N มีลายนี่ไฟเข้านะครับ อันนี้เป็นกาวนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนี่สำคัญนะครับ ต้องต่อให้ลงกาวนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในห้องน้ำ มีความชื้นมีอะไรนะครับ มีลายผ่าน ไฟบ้านเข้ามาที่เบรกเกอร์นะครับ นี่นะครับเบรกเกอร์ วิธีจะเช็คว่าไฟเข้าไม่เข้านะครับ ผ่านเบรกเกอร์แล้วก็มาเมนบอร์ดนะครับ เมนบอร์ดนี้ไว้สำหรับจ่ายไฟประมาณ 12 โวลต์ 5 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ มี IC LNK 304 นะครับ เป็นตัวคุม และมา ทิก ให้ไตแอกทำงานนะครับ นี่นะครับไตแอก นี่คือไตแอกที่ คล้ายๆ dimmer นะครับ ปรับ แรงไฟ ให้หม้อต้มนะครับ นี่นะครับหม้อต้ม แต่ก่อนที่จะทำงานนะครับ มันก็ต้องมีวาล์วน้ำนะครับ นี่คือสวิตช์วาล์วน้ำนะครับ คล้ายๆ reed switch นะครับ ตัวนี้ แรงดันน้ำผ่านมา ข้างล่าง มาทำปล่อยน้ำมาแล้วก็ให้ reed switch ทำงานนะครับ แรงดันน้ำจะดันพวกแม่เหล็กนะครับ ขึ้นมา ทำให้ reed switch ทำงานนะครับ ถ้าไม่มีแรงน้ำดันมา เครื่องก็ไม่ทำงานนะครับ นี่เป็นส่วนของหม้อต้มนะครับ นี่นะครับหม้อต้ม อันนี้เป็นเทอร์โมสตัทนะครับ เวลาเครื่อง ทำน้ำอุ่นความร้อนได้ตามองศาที่มันก็จะตัดนะครับ ตัดแล้วก็ต่อให้ใหม่นะครับ ถ้ามันดีนะครับ พอคร่าวๆนะครับ มาดูวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับ เรารู้หลักการแล้วนะครับว่า เราจะเช็คยังไง หลักการการทำงานของ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ วิธีเช็คนะครับเราก็ต่อสายไฟนะครับ AC เข้าผ่านโหลดนะครับ แล้วเราก็ลองเปิดดูนะครับ เนี่ยเปิดแล้วไฟก็จะติด เปิดแล้วไฟติดสีแดงนะครับคือเครื่องยังไม่นั่นนะครับ คือเครื่องยังไม่ทำงาน ต้องมีตัว วาล์วน้ำนะครับตัวนี้นะครับ ดันน้ำขึ้นมาเปิดสวิตช์แม่เหล็กนะครับ แต่ทีนี้เราไม่ได้รองน้ำเราก็จะใช้แม่เหล็กตัวนี้นะครับ บังคับให้มันทำงานนะครับ นี่นะครับไฟก็จะติดนะครับ ถ้าเอาออกมันก็จะดับ นี่นะครับการเช็คเบื้องต้นอาการไฟไม่เข้านะครับ เป็นอาการไฟไม่เข้าส่วนมากสวิตช์วาล์วน้ำ จะเสียหรือวอลลุ่มเสีย มีหลายอย่างนะครับ หรือ เทอร์โมฟิวเทอร์โมสตัทตัวนี้นะครับเสีย เปิดแล้ว ตัดแล้วไม่ต่อให้นะครับ การเบื้องต้นวิธีเช็คเบื้องต้นนะครับ ส่วนมากไตแอกตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยจะเสียนะครับ ไตแอกไม่ค่อยจะเสีย นี่นะครับถอดมาให้ดูนะครับตัวนี้ไม่ค่อยจะเสียส่วนมาก คนจะเข้าใจผิดว่ามันเสียบ่อยแต่เสียยากนะครับแอมป์สูง เนี่ยพ่อบ้านแม่บ้านดูไว้แล้วแพงด้วยอย่าไปซื้อมาใส่นะครับ มันต้องมีวิธีวัดมีอะไรนะครับ ส่วนมากจะเสียน้อยส่วนมากที่มันเสียคือ สวิตช์ แม่เหล็กนี่ครับจำตรงก็ได้นะครับแต่เครื่องก็จะทำงานตลอดแล้วก็มีวอลลุ่มปิดเปิดตัวนี้นะครับ วอลลุ่มมีสวิตช์ นี่คือการเช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วหม้อต้มเนี่ยก็ไม่ค่อยเสียครับ เสียยาก ส่วนมาก บอร์ดตรงนี้นะครับจะเสีย แต่ละยี่ห้อก็อาการต่างกันไปนะครับ แต่ว่า หลักการทำงานเหมือนกันหมดนะครับ นี่แหละครับพอเอาแม่เหล็กออกไฟดวงนี้ก็ไม่ติดนะครับ นี่ครับ วิธีเช็คเบื้องต้นหวังว่า เพื่อนๆช่างพ่อบ้านแม่บ้านอาจจะ ได้ประโยชน์ และได้ประโยชน์ ในการเช็คเบื้องต้นของ การซ่อม เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์และช่างต๋องพาซ่อมก็ ขอลาไปก่อนนะครับ มีปัญหาโทรปรึกษาได้นะครับ สวัสดีครับ